ในรายการสัปดาห์นี้ผมก็จะมาพูดถึงเหล่าเกมที่ผมให้ความสนใจมากที่สุดจากในงาน Gamescom ประจำปี 2022 นะครับ ซึ่งก็จัดขึ้นช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา คือตอนแรกเนี่ยผมกะจะไม่ทำวิดีโอนี้ละ แต่ขอเอาแบบสั้นๆพอละกัน สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม Gamescom Special ในรายการตอนนี้ก็อาจจะต่างไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าผมจะไม่มาสรุปไฮไลท์จากทั้งงาน แต่จะพูดถึงแค่ 10 เกมเท่านั้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากที่สุด เพราะว่าผมยังจำความทรมานตอนสรุปงาน E3 ได้ครับ ว่าแม่งใช้เวลาทำนานขนาดไหน แล้วงานนี้ก็มีประกาศเกมใหม่ออกมาเนี่ยเยอะไม่แพ้กันด้วย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันจากเกมแรกเลยดีกว่า กับ The Lord of the Fallen อันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าชื่อคุ้นๆเนี่ยก็เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชัน reboot นะครับของเกม Dark Fantasy ที่ออกมาครั้งแรกเมื่อปี 2014 คือเกมต้นฉบับเนี่ยก็ขึ้นชื่อนะครับว่าเป็นเกมแรกๆเลยในบรรดาเกมแนว Souls-like หรือก็คือเกมที่ได้แรงบันดาลใจมาจากซีรีส์ Souls ของค่าย From Software นั่นเอง แต่เนื่องมาจากเกมภาคแรกเนี่ยโดนวิจารณ์หนักมากนะครับว่าแทบไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเลย ในเวอร์ชัน reboot นี้ก็เหมือนจะเปลี่ยนโทนไปมากพอสมควร โดยมีการปล่อยข้อมูลในเรื่องออกมาว่า ในยุคมืดที่เผด็จการปกครองทุกอย่าง ในที่สุดเทพปีศาจอเดียก็โดนปราบ แต่เหล่าเทพเนี่ยก็ไม่ยอมอยู่นิ่งเฉยตลอดไป หลายพันปีต่อมาอเดียก็ได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้ง ซึ่งก็เป็นหน้าที่ของนักรบในตำนาน หรือตัวละครผู้เล่นที่จะต้องเดินทางผ่านดินแดนแห่งความเป็นและความตาย ต่อสู้กับอสุรกายมากมายเพื่อปราบอเดียอีกครั้งหนึ่ง เกมนี้ก็จะมาในแนวแอคชั่น RPG นะครับ ในโลกขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน ระบบการต่อสู้เนี่ยก็จะมีความรวดเร็วที่มากขึ้น แล้วก็จะมีค่าความสว่างกับความมืดของตัวละครด้วย ที่จะขึ้นอยู่กับการกระทำต่างๆในเกม ผมก็อยากจะเห็น gameplay มากกว่านี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยพูดถึงมากกว่านี้หน่อย โดยเกม The Lord of the Fallen คาดว่าจะวางจำหน่ายปี 2023 สำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC เกมต่อไปคือ Where Winds Meet ผลงานของค่าย Everstone เกมนี้จะมาในแนว Action Adventure Open World RPG ดำเนินเรื่องในประเทศจีนยุคโบราณช่วงราชวงศ์ถัง คือจาก gameplay ที่เอามาโชว์เนี่ยก็จะมีการสำรวจสถานที่ต่างๆ และตัวละครเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วรวดเร็ว อารมณ์ประมาณจอมยุทธในหนังกำลังภายในเลย ที่สามารถวิ่งบนน้ำและไต่กำแพงได้ ในด้านของระบบ combat เนี่ยก็จะมีความเร็วสูงนะครับ ทั้งการโจมตีและการหลบหลีก ผู้พัฒนาเกมนี้ก็บอกไว้นะครับว่าผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยว่าจะเล่นเป็นอาชีพไหน อย่างเช่นหมอ พ่อค้าหรือนักผจญภัย แล้วก็สามารถเลือกได้ด้วยว่าจะเข้าร่วมกับก๊กไหน ผมเห็นหลายสำนักข่าวนะครับ เปรียบเทียบว่าเกมนี้เหมือนออกมาแข่งกับเกม Open World อย่าง Ghost of Tsushima หรือไม่ก็ Assassin's Creed แต่ผมรู้สึกเหมือนกับว่าอันนี้มันก็ดูต่างออกไปนะครับ แต่ถึงตัวเกมจะน่าสนใจเนี่ย มันก็มีปัญหาหนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่าควรปรับปรุงมากๆ ก็คือเรื่อง frame rate นั่นเอง ที่เรียกได้ว่ากระตุกอย่างเห็นได้ชัดมากนะครับ ซึ่งถ้าเป็นเวอร์ชันตัวอย่างที่เอามาโปรโมทเกมเนี่ยแม่งยังกระตุกขนาดเนี้ย ลองนึกดูสิครับว่าเวอร์ชันจริงที่รันบนคอมทั่วไปเนี่ยแม่งจะหนักกว่าขนาดไหน ก็หวังว่าเวอร์ชันเต็มจะ Optimize มาดีกว่านี้นะครับ โดยเกม Where Winds Meet ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่าย แต่จะลงเครื่อง PC ครับ ไปต่อกันด้วยเกมแข่งรถอย่าง Wreckreation เหตุผลที่เกมนี้น่าจับตามองก็เพราะว่ามันได้รับการพัฒนาโดยอดีตผู้สร้างเกมซีรีส์คลาสสิกอย่าง Burnout ผมก็คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากนะครับเกี่ยวกับซีรีส์นี้ เพราะว่าแม่งยังเป็นตู้เกมอยู่ทั่วประเทศเลย Wreckreation จะเป็นเกมแนว Open World Racing Toy Box ที่ได้ DNA ส่วนมากเนี่ยมาจาก Burnout เลย พูดง่ายๆก็คือเข้าเส้นชัยคนแรกเนี่ยก็สำคัญนะครับ แต่ขยี้คู่แข่งคันอื่นด้วยการเบียดชนปาดหน้าเนี่ยมันก็สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งถ้าดูจากมุมกล้อง gameplay แล้วก็ฉาก slow-mo เวลา takedown เนี่ยก็ชัดเจนมากนะครับว่าผู้พัฒนาเนี่ยต้องการเอาใจแฟนๆ Burnout มากๆ จุดที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้ก็คือ ผู้เล่นเนี่ยสามารถสร้างด่านของตัวเองได้ด้วย โดยการวางของต่างๆ แล้วก็สามารถกำหนดกฎการเล่นได้ด้วย ซึ่งพอทำเสร็จเนี่ยก็สามารถอัปโหลดไฟล์แล้วก็เอาไปแชร์กับคนอื่นได้ โดยเกม Wreckreation คาดว่าจะวางจำหน่ายปี 2023 สำหรับทุกแพลตฟอร์มยกเว้นเครื่อง Switch ครับ จะว่าไปถ้าผมใช้คำว่าทุกแพลตฟอร์มเนี่ย ผมหมายถึงเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S Nintendo Switch แล้วก็ PC นะครับ คือถ้าจะให้พูดทุกรอบเนี่ยคงเสียเวลามากเกิน ไปต่อกันด้วยตัวอย่างเกมใหม่อย่าง Phantom Hellcat เกมแนว Action Adventure Hack and Slash ที่ได้รับแรงบันดาลใจอย่างมากมาจากซีรีส์ Nier การออกแบบโลกในเกมนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากโรงละครเล่าเรื่องราวของตัวเอกหญิงชื่อว่าโจลิน ที่แม่เนี่ยโดนปีศาจลักพาตัวไปที่ต่างมิติ โจลินเลยต้องทำการต่อสู้กับศัตรูแปลกๆมากมาย ด้วยเวทมนต์และดาบ ซึ่งผู้เล่นเนี่ยก็ต้องไขปริศนาเพื่อช่วยแม่กลับมา ถ้าใครสนใจเนี่ย Phantom Hellcat ยังไม่ประกาศวันวางจำหน่าย แต่จะลงทุกแพลตฟอร์มยกเว้นเครื่อง Switch ครับ อีกเกมใหม่ที่ได้รับการเปิดตัวในงานคือ Atlas Fallen ตัวอย่างที่เอามาโชว์เนี่ยก็เหมือนจะเป็น cinematic ซะส่วนใหญ่นะครับ แต่ก็เหมือนนักข่าวและคนที่เข้าร่วมงานเนี่ยจะได้ดู gameplay เต็มยาว 20 นาทีด้วย โดยมีคำอธิบายไว้ว่า Atlas Fallen เนี่ยเป็นเกมแนว Action RPG เน้นความเร็วสูง ในฉากกึ่ง Open World ที่ชื่อว่า Atlas เกมจะให้ความรู้สึกในการควบคุมเนี่ยคล้ายๆกับเกมอย่าง Monster Hunter Control แล้วก็ Horizon Series เนี่ยผสมผสมกัน โหมดเนื้อเรื่องของเกมเนี่ยจะสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้ทั้งเกม มีฉากขนาดใหญ่ให้สำรวจอย่างน้อยๆ 6 ฉาก ที่ดินแดนส่วนใหญ่เนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยทราย ซึ่งผู้เล่นก็จะได้รับอุปกรณ์พิเศษที่สามารถควบคุมทรายและนำมาเปลี่ยนเป็นอาวุธได้ โดยผู้เล่นก็ต้องเก็บ shard ที่กระจายอยู่ตามฉากเนี่ยมาใส่ในอาวุธนะครับเพื่อให้ทรงพลังมากขึ้น แล้วก็ไปสู้กับเทพสุริยะที่ปกครองแอตลาส ในด้านของระบบ combat เนี่ยผู้เล่นสามารถสลับไปมาระหว่างอาวุธ 3 ชนิดได้ระหว่าง combo อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เขาเล่ากันมาอีกทีนะครับ ก็ต้องรอดู gameplay เต็มๆก่อนว่า Atlas Fallen เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหน โดยเกมคาดว่าจะวางจำหน่ายปี 2023 สำหรับเครื่อง PS5 Xbox Series X กับ S และ PC ครับ เกมต่อไปคือ Wo Long จริงๆเกมนี้ก็เปิดตัวมาสักพักแล้วนะครับ แต่ในงานนี้ก็ได้มีการโชว์ gameplay เป็นครั้งแรก โดยเกมจะพัฒนาโดยค่าย Team Ninja ซึ่งก็ตามคาดครับ เกมนี้ให้ความรู้สึกคล้ายๆกับเกมอย่าง Nioh มากๆ แต่เปลี่ยนมาดำเนินเนื้อเรื่องในยุคสามก๊กของจีนแทน คือจริงๆ Nioh เนี่ยมันก็ได้แรงบันดาลใจอย่างมาก มาจาก Souls Series ของค่าย From Software ด้วยล่ะ แต่ Wo Long เนี่ยก็จะพยายามนะครับให้เกมเนี่ยมีความแตกต่างออกไป อย่างเกมเนี่ยจะเน้นไปที่ศิลปะป้องกันตัวหลายแขนงของจีนแทน ซึ่งก็จะมีความหลากหลายมากๆ ตัวละครในเกมจะสามารถกระโดดได้ทำให้สามารถออกแบบด่านให้มีความซับซ้อนมากขึ้นได้อีก รวมไปถึงไม่มีระบบ stamina มาผูกมัดในการโจมตีและการเคลื่อนไหว เพื่อเน้นให้ผู้เล่นเนี่ยเล่น aggressive มากขึ้น แล้วก็ยังมีวิธีการหลบหลีกการโจมตีเนี่ยที่มีมากขึ้นด้วย คือจริงๆ พอฟังดูแล้วก็รู้สึกนะครับว่าถ้า Nioh ได้แรงบันดาลใจมาจาก Souls Series เนี่ย Wo Long มันก็น่าจะเป็น Sekiro ของค่าย Team Ninja นั่นเอง คือผู้พัฒนาก็ยืนยันนะครับว่าในวันวางจำหน่ายเนี่ยเกมจะมีประเภทของอาวุธเนี่ยมากกว่า 10 ชนิด รวมไปถึงเวทมนต์หลายชนิดด้วย โดยเกม Wo Long Fallen Dynasty เข้าว่าจองจำหน่ายช่วงปี 2023 สำหรับทุกแพลตฟอร์มยกเว้น Switch ครับ เกมต่อไปก็เกือบติด top 3 แล้วนะครับ ถ้าไม่โดนกระแส hype เนี่ยเบียดออกมากับ Atomic Heart คือถ้าใครมองหาเกมอย่าง BioShock เล่นเนี่ยระหว่างรอภาคใหม่อยู่ก็ต้องเกมนี้เลยครับ Atomic Heart จะเป็นเกมแนว FPS Sci-Fi Horror ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ KGB ในจักรวาลคู่ขนานที่ยังมีโซเวียตยูเนียนอยู่ เกมพัฒนาโดยค่าย Mundfish และเปิดตัวครั้งแรกในปี 2018 ซึ่งในงาน Gamescom เนี่ยก็มีการโชว์ตัวอย่างใหม่เน้นไปที่ระบบ Combat เกมนี้จะเต็มไปด้วยศัตรูแปลกๆ มากมาย ที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถต่อสู้ได้ด้วยปืน อาวุธระยะประชิด และพลังพิเศษที่อยู่ในมือซ้ายผสมกัน คือไอ้พลังพิเศษเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ Plasmid หรือ Vigor ของ BioShock เลย ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถยกศัตรูแล้วก็ทุ่มลงพื้นเพื่อให้ stun ได้ ยิงน้ำแข็งใส่แล้วค่อยทุบด้วยอาวุธระยะประชิด หรือไม่ก็ผสมสองธาตุนะครับ อย่างเช่นการยิงน้ำใส่เพื่อให้ตัวศัตรูเปียกก่อน แล้วค่อยใช้ไฟช็อตตามไป ในด้านของปืนกับอาวุธระยะประชิดเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เพราะว่าเหมือนหลุดมาจากแบบพวกหนังไซไฟสมัยก่อนเลย การเคลื่อนไหวของผู้เล่นเนี่ยก็จะมีความรวดเร็วมากกว่า BioShock ที่สามารถ dash หลบการโจมตีได้ด้วย แต่เกมนี้ก็ไม่ใช่แนวยิงแหลกเฉยๆนะครับ เพราะว่าผู้เล่นต้องสำรวจฉากแล้วก็เก็บทรัพยากรตามด่านด้วย คือเกมนี้ก็ชัดเจนมากนะครับว่าอยากได้กลุ่มผู้เล่นของ BioShock ถ้าใครสนใจเนี่ย Atomic Heart คาดว่าจะวางจำหน่ายปี 2023 สำหรับทุกเครื่องยกเว้น Switch ครับ เอาละครับ ก่อนที่ผมจะพูดถึงเกมที่สนใจ 3 อันดับแรกเนี่ย เรามาดูราวเกมและประกาศใหม่ๆ ที่ควรพูดถึงกันสักหน่อยดีกว่า ยกตัวอย่างเช่น Sonic Frontier ที่ได้รับเสียงตอบรับไม่ค่อยดีนักช่วงโชว์ gameplay ครั้งแรก แต่ในงาน Gamescom เนี่ยก็มีบูธให้ลองเล่น demo นะครับ แล้วก็เหมือนแฟนๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะบอกว่าสนุกเกินกว่าที่คิดไว้มาก ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากครับสำหรับแฟน Sonic อีกเกมที่ผมคิดว่าเจ๋งก็คือ Moonbreaker นะครับ ผลงานของผู้พัฒนาเกม Subnautica ที่หันมาทำเกมแนว Tabletop Strategy แต่ผมว่าจุดเด่นของเกมนี้นะครับ คือผู้เล่นเนี่ยสามารถทาสี unit ของตัวเองได้ตามใจชอบเลย ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้คนชอบเกมแบบ Tabletop เกมแปลกๆอีกอันหนึงคือ High on Life เกมแนว FPS ที่พัฒนาโดย Justin Roiland หรือ Co-Creator ของเรื่อง Rick and Morty นั่นเอง จุดเด่นของเกมนี้ก็ไม่ใช่ระบบยิงหรืออะไรหรอกครับ แต่เป็นอาวุธชนิดต่างๆ ที่สามารถพูดและตอบสนองกับผู้เล่นได้มากกว่า แล้วคนที่ให้เสียงพากย์เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ก็มาจาก Rick and Morty นั่นแหละ คือไอ้บทพูดเนี่ยผมว่ามันก็ดูตลกดีนะครับ แต่ถ้าเล่นไปมาแล้วมุกมันซ้ำๆเนี่ยก็อาจจะฟังดูน่ารำคาญมากกว่า แล้วก็ประกาศใหญ่อีกอันนึงมาจากคุณโคจิมะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นเกมใหม่ ปรากฏว่าแม่งประกาศ Spotify Podcast ชื่อว่า Brain Structure แล้วก็น่าจะประมาณนั้นเลยครับ เอาละครับก็มาพูดถึง top 3 3อันดับเกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากที่สุดดีกว่า เริ่มกันจากอันดับ 3 ก็คือเกมที่หายไปนานมากๆนะครับ แต่ในที่สุดก็มีการโชว์ตัวอย่างใหม่พร้อมประกาศวันวางจำหน่ายสักที ใช่แล้วครับผมพูดถึง Goat Simulator 3 นั่นเอง ล้อเล่นครับ มันคือ Dead Island 2 ก็หายไปแค่ 8 ปีเท่านั้นครับ นับตั้งแต่ประกาศครั้งแรกเมื่อปี 2014 ในงาน Gamescom ก็มีการโชว์ Cinematic Trailer 1ใน 6 ตัวละครที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ในเกม เมืองในภาคนี้ก็จะเป็น Los Angeles นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างที่ 2 เนี่ยก็มีการโชว์ gameplay ที่คล้ายๆกับเกมภาคแรกเลย คือจะเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิดด้วยอาวุธที่หาได้ตามฉาก ภาคนี้ก็ยังขึ้นชื่อนะครับเรื่องความโหดเหมือนเดิม มีทั้งหัวขาดแขนขาดขาขาด แบบไส้แตกกระจายก็มี แล้วก็น่าจะมีท่าพิเศษเนี่ยให้ปลดล็อกเรื่อยๆด้วย เนื่องจากเกมนี้เปลี่ยนผู้พัฒนามาหลายครั้ง แต่ในที่สุดก็ได้ประกาศวันวางจำหน่ายสักที โดย Dead Island 2 จะวางจำหน่ายวันที่ 3 กุมภาพันธ์สำหรับทุกเครื่องยกเว้น Switch ครับ และอันดับ 2 เกมที่ผมชอบที่สุดจากในงานปีนี้คือ The Callisto Protocol ผลงานจากค่าย Striking Distance อันนี้ก็จะเป็นเกมแนว Third Person Sci-Fi สยองขวัญ ที่ผู้เล่นเนี่ยจะได้รับบทเป็นเจคอบลีที่ต้องเอาตัวรอดในคุกบนดวงจันทร์ของดาวพฤหัสที่ชื่อว่า Black Iron ซึ่งก็เกิดเหตุการณ์ไวรัสอะไรสักอย่างเนี่ยระบาดทำให้ทั้งคุกเนี่ยตกอยู่ในความวุ่นวาย เจคอบก็ต้องต่อสู้กับทั้งผู้คุมและนักโทษ รวมไปถึงสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์ที่เรียกว่า Biophage ด้วย คือถ้าใครดูตัวอย่างเกมแล้วรู้สึกว่าเกมเนี้ยมันมีเนื้อเรื่องการออกแบบ monster และฉากที่คล้ายๆกับเกมอย่าง Dead Space เนี่ย อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่าเกมนี้ได้เกรนสกอร์ฟิลเป็น director ซึ่งเขาก็เคยเป็น Executive Producer ให้กับเกม Dead Space สมัยอยู่ค่าย Visceral Game ด้วย ในงาน Gamescom ก็มีการโชว์ตัวอย่าง gameplay ใหม่อีกอันหนึ่งนะครับ ที่โชว์ระบบการย่อตัวและ stealth ลอบเข้าไปข้างหลังศัตรูที่ไม่รู้ตัว แล้วก็สามารถกด execute ได้เลย นอกจากนี้ก็ยังมีการโชว์ระบบที่คล้ายๆกับ Kinesis ใน Dead Space เพิ่ม ที่นอกจากจะยกศัตรูได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย ยังสามารถใช้ร่างกายศัตรูเป็นโล่ได้ด้วย ในด้านของระบบต่อสู้ระยะใกล้เนี่ยก็ชัดเจนเลยนะครับว่าไม่สามารถรัวปุ่มเพื่อฟาดศัตรูอย่างเดียวได้ เพราะว่าศัตรูบางตัวเนี่ยจะสามารถ parry การโจมตีของเราได้ด้วย ก่อนจะจบ gameplay ก็มีการโชว์ฉากสไลด์ลงท่อนะครับ ที่มันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเท่าไหร่ ยกเว้นแอนิเมชันตอนตายที่ทำออกมาได้ดีเช่นเคย ก่อนหน้านี้มันก็เคยมีข่าวมานะครับว่าเกมนี้จะมี trophy หรือ Achievement ให้กับผู้เล่นที่ดูแอนิเมชันการตายเนี่ยครบทุกแบบ คือตอนแรกผมก็มองว่าแม่งเป็น Achievement ที่ไม่ดีเลย เพราะว่ามันให้รางวัลกับความผิดพลาดของผู้เล่น แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าผมเป็นคนทำเกมแล้วเสียเวลาทำแอนิเมชันตอนตายเยอะขนาดนั้นเนี่ย ผมก็คงอยากให้คนเห็นเยอะๆเหมือนกันนะครับ คือถ้าใครชอบเกมอย่าง Dead Space เนี่ยก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เด็ดขาดครับ โดย The Callisto Protocol เข้าวางจำหน่ายวันที่ 2 ธันวาคมสำหรับทุกเครื่องยกเว้น Nintendo Switch ครับ รู้สึกสงสาร Switch ขึ้นมาแล้วฮะ และอันดับหนึ่งเกมที่ผมชอบมากที่สุดในงาน Gamescom ประจำปีนี้คือ Lies of P เกมนี้ก็เป็นผลงานของ Studio Round 8 ที่ผู้พัฒนาเนี่ยก็บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าได้แรงบันดาลใจอย่างมากมาจาก Souls Series โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ Bloodborne แล้วก็เหมือนจะมี DNA ของ Sekiro เนี่ยผสมอยู่นิดหน่อยด้วย เนื้อเรื่องของเกม Lies of P เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากนิยายคลาสสิกอย่าง Pinocchio ที่ได้รับการดัดแปลงให้เข้ากับโทนเกมมากขึ้น ผู้เล่นจะได้สวมบทเป็น Pinocchio ที่ต้องต่อสู้ผ่านเมืองที่เต็มไปด้วยเครื่องจักรและตุ๊กตา หลังจากเกิดภัยพิบัติอะไรสักอย่างขึ้น เกมนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆ จากคนที่เข้าร่วมงาน เพราะว่าคิวที่ต่อเพื่อเล่น demo ในเกมเนี่ยยาวมากๆ ที่ต้องรอประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงจะได้เล่นเกมประมาณ 15 นาที จากที่เห็นใน gameplay เกมนี้จะมาในแนว action RPG ที่ได้แรงบันดาลใจอย่างมากมาจาก Bloodborne ตามที่เขาบอกเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสไตล์และ gameplay รวมไปถึงการออกแบบฉากด้วย ส่วน basic ก็น่าจะคล้ายๆกันก็คือ เวลาวิ่งโจมตีหรือว่าหลบหลีกเนี่ยจะใช้ stamina ของตัวละคร ผู้เล่นสามารถกด L1 หรือ LB เพื่อการการโจมตีได้ แต่จะเสีย stamina กับ HP เล็กน้อย แต่ถ้ากดการ์ดได้ตรงจังหวะเนี่ยจะเรียกว่า Perfect Guard ซึ่งจะเป็นการ parry ลักษณะเดียวกันกับในเกม Sekiro ที่ในเกมนี้จะเพิ่มโอกาสให้อาวุธของศัตรูเนี่ยแตกได้ โดยศัตรูที่ไม่มีอาวุธระยะการโจมตีจะสั้นลงและโจมตีได้เบาลง ส่วนปุ่ม L2 หรือ LT เนี่ยจะเป็นการใช้แขนกลมือซ้าย ซึ่งที่มีโชว์ใน demo เนี่ยก็จะมีการสลับไปมาได้หลายชนิดนะครับ อย่างแขนไฟฟ้าที่ทำให้ศัตรู stun lock ได้ ปืนตะขอที่สามารถดึงศัตรูเข้ามาใกล้ เหมาะมากๆที่จะใช้กับศัตรูที่อยู่บนหลังคา แล้วอีกอันก็จะเป็นปืนที่ยิงกระสุนระเบิดติดตัวนะครับ ซึ่งพอยิงติดศัตรูแล้วจะระเบิดในอีกวิต่อมา สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยแขนกลแต่ละชนิดก็จะมีเกจการใช้ที่จำกัดด้วย ซึ่งก็สามารถเติมได้โดยการใช้ไอเทม อันนี้ผมว่าน่าจะคล้ายๆกับแขนของ Sekiro หรือไม่ก็ Devil May Cry 5 มากๆ จัดว่าน่าสนใจดีครับ แล้วก็เพิ่มความหลากหลายให้ gameplay ด้วย โดยผู้เล่นสามารถเปลี่ยนแขนผสมอาวุธได้ที่ Stargazer หรือว่า Bonfire ของเกมนี้นั่นเอง ถ้าผู้เล่นตายเนี่ยจะกลับมาที่ Stargazer ล่าสุดด้วย แล้วก็สามารถเคลื่อนที่ไปมาระหว่าง Stargazer ที่เปิดไว้แล้วได้ด้วยเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไปทำไมนะครับ เหมือนกับ Dark Souls เปี๊ยบ ในด้านของอาวุธและการโจมตีเนี่ย ผู้เล่นสามารถกด R1 หรือ RB เพื่อโจมตีเบา และกด R2 หรือ RT เพื่อโจมตีแรง ซึ่งสามารถกดค้างได้ด้วย ในกรณีที่ศัตรูหันหลังให้เนี่ย ก็จะสามารถ backstab ได้ทันทีแบบใน Dark Souls เลย ระบบใหม่ที่น่าสนใจของเกมนี้คืออาวุธทุกชนิดเนี่ยจะแยกออกเป็น 2 ส่วนคือตัวอาวุธกับตัวด้ามจับ ซึ่งก็สามารถผสมและสลับไปมาได้ทำให้ความสามารถและสถานะของอาวุธเนี่ยเปลี่ยนไปมา ผู้เล่นสามารถสลับอาวุธและแขนกลไปมาได้แบบทันทีแค่ 2 ชนิด มี 3 ช่องให้ใส่อุปกรณ์เสริมที่เพิ่มสถานะ น่าจะคล้ายๆกับแหวนของ Dark Souls และสามารถเปลี่ยนเครื่องแต่งกายได้ 3 ส่วน อีก 2-3 ระบบที่ผมคิดว่าควรพูดถึงก็คือระบบ Groggy เอาจริงๆนะครับ แม่งใช้คำโคตรแปลกเลยอะคือเวลาศัตรูโดนโจมตีไปสักพักเนี่ย มันจะมีสีขาวขึ้นบริเวณหลอด HP ถ้าผู้เล่นกด R2 ค้างไว้แล้วโจมตีใส่เนี่ย จะเข้าสู่สถานะ Groggy หรือก็คือ Stance Break ของ Dark Souls นั่นแหละครับ แล้วก็สามารถกดโจมตีต่อได้เพื่อใช้ Fatal Attack และอีกระบบก็คือ Fable Art ที่จะเป็นหลอดสีฟ้าอยู่ใต้ Stamina อันนี้ต้องรอให้เต็มหลอดก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้ได้หนึ่งครั้ง หลอดนี้จะสามารถเติมได้จากการโจมตีศัตรูหรือว่าใช้ไอเทม วิธีใช้คือการกดสามเหลี่ยมหรือ Y จะทำให้อาวุธเนี่ยใช้ท่าพิเศษ หรือถ้าการ์ดอยู่แล้วกดสามเหลี่ยมเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยเข้าสู่สถานะ Groggy ได้ง่ายขึ้นด้วย แล้วก็ประมาณนั้นเลยครับสำหรับ basic เกมนี้ที่ผมอยากจะเอามาแนะนำในด้านของบอสเนี่ยก็เรียกได้ว่าโคตรอลังการมาก แล้วพอผมยิ่งเห็นฉากเนี่ยผมก็ยิ่งชอบเกมนี้มากขึ้นนะครับ เลยไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายคนเนี่ยจะต่อคิวเพื่อเล่นเกมนี้เยอะขนาดนั้น โดยเกม Lies of P เข้าวางจำหน่ายปี 2023 สำหรับเครื่อง PS4 PS5 Xbox One Xbox Series X กับ S และ PC ครับ และนั่นคือ 10 เกมที่ผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดจากงาน Gamescom ประจำปีนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับว่ายังขาดอีกหลายเกมมากๆ ถ้ามีเกมไหนที่ท่านผู้ชมสนใจ แล้วไม่ได้อยู่ในวิดีโอเนี่ย ก็สามารถทิ้งรายชื่อไว้ได้ในคอมเมนต์เลยครับ คือเอาจริงๆนะครับ ตอนนั่งดูgameplay ของ Lies of P เนี่ยที่ IGN แม่งเล่น ผมโคตรอึดอัดเลยอะเพราะแม่งระดับแบบนักข่าววงการเกมมากๆอะแต่ผมก็ต้องทนนะครับ เพื่อให้วิดีโอนี้แม่งสำเร็จ เพราะฉะนั้นเพื่อเห็นแก่การเสียสละของผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับสำหรับเดือนนี้ก็เหมือนจะมีงานเกมเยอะเหมือนกันนะครับ มีทั้ง Ubisoft Forward แล้วก็น่าจะมี Tokyo Game Show อีก ถ้าจะไม่ผิดจะมี Disney Game Showcase อะไรด้วยปะคือถ้าใครไม่อยากพลาดอัปเดตงานพวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย แล้วก็เช่นเคยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเหล่าสมาชิกช่องทั้งเก่าและใหม่ที่ช่วยสนับสนุนรายการ ส่วนถ้าใครชอบสิ่งที่ผมทำและอยากสนับสนุนรายการนี้มากขึ้น ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้เลยครับ ส่วนอีกวิธีนะครับที่ดีมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบซื้อของออนไลน์อยู่แล้วผ่านเว็บไซต์อย่าง Shopee หรือ Lazada เนี่ย ก็สามารถช่วยสนับสนุนช่องผมได้โดยการเข้าเว็บไซต์ผ่าน Affiliate Link ใน Description และในคอมเมนต์ได้เลยครับ โดยทุกการซื้อเนี่ยจะช่วยสนับสนุนช่องผมด้วย คือเดือนที่แล้วเนี่ยก็มีผู้ชมนะครับช่วยกันใช้ลิงก์ของผมเยอะเกินคาดมากๆ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยครับ ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
で今日ほら揺れるあの子、鉄塔から見てる私、鮮血ただうつろな手で掴むやわけ。ね、今日ほら見てるあの子、鉄塔から落ちる私、現実。